เชื่อว่าทุกคนที่กดเข้ามาฟังคลิปนี้ หรือแม้แต่ตอนนี้เอง ในใจเราก็อาจจะมีความโกรธกับเรื่องบางอย่าง ซ่อนอยู่เงียบๆ ไม่ต้องแปลกใจครับ นั่นเป็นเรื่องที่ธรรมดาและปกติที่สุดของมนุษย์เราทุกคนเลย เพราะความโกรธเป็นอารมณ์พื้นฐานที่ทุกคนเคยเจอ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ เพื่อที่จะเอาชนะอารมณ์ที่ทรงพลังนี้ได้ ในทางพุทธศาสนา อารมณ์ความรู้สึกที่ขุ่นเคือง ไม่พอใจ เป็นปฏิปักษ์ หรือมุ่งร้ายต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เข้ามากระทบใจเรานั้น ถูกเรียกว่าโทสะ ซึ่งเป็นหนึ่งในอารมณ์ร้ายที่พร้อมจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ลองนึกภาพตามนะครับ ความโกรธมันก็เหมือนไฟที่ลุกไหม้อยู่ในใจ พอไฟกองนี้ลุกโชนขึ้นมาแล้ว มันพร้อมที่จะเผาผลาญทุกอย่างที่อยู่รอบตัว ไม่ใช่แค่คนอื่นนะ แต่รวมถึงตัวเราเองด้วย มันทำให้เราพูดในสิ่งที่เราไม่อยากพูด ทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ และสุดท้ายก็ทิ้งไว้แต่ความเสียใจและบาดแผล แต่ความจริงที่หลายคนอาจมองข้ามไปก็คือ ความโกรธไม่ใช่เราครับ มันเป็นเพียงแค่อาคันตุกะ หรือแขกที่ไม่ได้รับเชิญที่แวะเข้ามาในบ้านของเรา ซึ่งก็คือจิตใจของเรานั้นชั่วคราว แล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะจากไป แต่มันจะสร้างความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้อนรับแขกคนนี้อย่างไร เราจะปล่อยให้เขาเข้ามาทำลายข้าวของในบ้านจนพังพินาศ หรือเราจะต้อนรับอย่างเป็นมิตร เฝ้ามองเขาอยู่ห่างๆ จนกว่าเขาจะเดินทางออกไปเอง และถ้าเราลองมองลึกลงไปในที่มาของความโกรธ เราจะพบว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเองอย่างโดดเดี่ยว แต่มันเป็นผลลัพธ์จากสามสิ่งที่ผสมรวมกันจนกลายเป็นระเบิดอารมณ์ที่พร้อมจะปะทุออกมาได้ทุกเมื่อ สามองค์ประกอบหลักที่สร้างความโกรธ ทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งแรกคือ สิ่งเร้า หรือปัจจัยภายนอกที่เข้ามากระทบกับความรู้สึกของเราครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือต้นเหตุที่เข้ามาในชีวิตเราในแต่ละวัน เช่นคำพูดของใครบางคนที่พูดจาไม่เข้าหู การกระทำที่ไม่ถูกใจจากคนใกล้ตัว หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างรถติดในชั่วโมงเร่งด่วน การทำของที่เราหวงแหนเสียหาย หรือการรอคอยที่ยาวนานจนเกินไป สิ่งเหล่านี้ต่างเป็นเรื่องราวที่เราไม่ชอบใจ ที่มันเกิดขึ้น และมันเข้ามากระทบจิตใจเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เปรียบได้กับต้นไม้แห่งความโกรธ ที่ถูกปลูกลงในใจของเรา และเมื่อสิ่งเร้าเข้ามากระทบแล้ว จิตของเราจะเริ่มทำงานทันทีครับ ต่อว่ามันจะเริ่มปรุงแต่งหรือสร้างเรื่องราวขึ้นมาในหัว เช่น สิ่งนี้ไม่ถูกต้อง ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน หรือแม้แต่นี่มันไม่เป็นไปตามที่ฉันต้องการ จิตจะเริ่มตัดสินและต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น และนี่เองที่เปรียบได้กับเชื้อไฟ ที่ถูกนำมาใส่ไว้ใต้ต้นไม้แห่งความโกรธต้นนั้น มันพร้อมที่จะลุกไหม้ได้ตลอดเวลาหากมีโอกาส และสุดท้ายนี่คือสิ่งที่เป็นตัวการทำให้ความโกรธลุกโชนจนควบคุมไม่ได้ นั่นก็คือการยึดติดกับความคิดของตัวเองครับ เมื่อเราเริ่มยึดติดอยู่กับความคิดว่า เราถูก เราเป็นผู้ถูกกระทำหรือเขาผิด ความคิดเหล่านี้จะกลายเป็นน้ำมันที่ทำให้ไฟแห่งความโกรธ ยิ่งลุกโหมแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว เราจะเริ่มคิดวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องราวที่ทำให้เราไม่พอใจ ยิ่งคิดมากเท่าไหร่ ไฟก็ยิ่งโหมกระหน่ำมากขึ้นเท่านั้นทำให้เราไม่สามารถหาทางออกจากอารมณ์นั้นได้เลย เมื่อทั้งสามสิ่งนี้มารวมกัน ความโกรธก็จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ และนี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับให้ได้ เพราะฉะนั้น ความโกรธจึงไม่ได้เกิดจากสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวเราเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากปฏิกิริยาของจิตใจเราที่มีต่อสิ่งนั้นต่างหาก และถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ เราก็จะหยุดโทษคนอื่น หรือโทษสถานการณ์ภายนอก แต่จะหันกลับมาจัดการกับจิตใจของเราเอง ซึ่งเป็นหนทางที่ยั่งยืนกว่ามากนัก แล้วถ้าเรามีอารมณ์โกรธขึ้นมาแล้ว เราจะจัดการกับมันได้อย่างไร การจะควบคุมอารมณ์ที่ทรงพลังนี้ได้ เราต้องเริ่มจากการมองเห็นมันก่อนครับ เหมือนกับการที่เรามองเห็นตัวปลาช่อนที่กำลังว่ายวนอยู่ในน้ำที่ใสสะอาด เมื่อเราเห็นมันแล้ว เราจะรู้ว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ และเราจะสามารถวางมันลงได้ง่าย ดังการกล่าวที่ว่า เมื่อความโกรธเกิดขึ้นในใจ ให้พิจารณาดูมันอย่างสงบ ไม่ต้องเข้าไปเป็นมัน จงเป็นผู้ดู ผู้รู้ ผู้เห็นความโกรธ ไม่ใช่เป็นผู้โกรธ และนี่คือหลักการที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในทุกๆวัน อย่างแรกที่เราสามารถนำมาปรับใช้ก็คือ การฝึกเป็นผู้ดูไม่ใช่ผู้โกรธ ซึ่งก็เหมือนกับการที่เรากำลังนั่งดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่ ตัวเราเป็นเพียงคนดูที่นั่งอยู่บนเก้าอี้สบายๆในโรงหนัง ไม่ได้เข้าไปเป็นตัวละครที่กำลังเผชิญเหตุการณ์ในจอ แต่เมื่อความโกรธเกิดขึ้น จิตเราจะเริ่มปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในหัวทันที ว่า ไอ้คนนี้มันต้องอย่างนี้ มันกล้าทำกับฉันได้ยังไง ซึ่งความคิดเหล่านี้จะส่งผลให้ร่างกายเราตอบสนองทันที ไม่ว่าจะเป็นการกำมือแน่น หน้าเริ่มร้อน หรือหัวใจที่เต้นแรงขึ้น และสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นความโกรธนั้นไปเลย ตัวเราจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์นั้น แล้วเราก็จะเริ่มแสดงออกตามที่จิตสั่ง ไม่ว่าจะเป็นการโต้เถียงด้วยคำพูดรุนแรง หรือการทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าเราลองเอาตัวเองออกมาเป็นผู้ดูแทน จิตจะรับรู้ว่าความรู้สึกโกรธมันเกิดขึ้นในใจนะ เราจะสังเกตเห็นอาการที่เกิดขึ้นในร่างกาย เช่น หัวใจเต้นแรงขึ้น แต่เราไม่ได้เข้าไปเป็นมัน ทำให้เราสามารถเลือกที่จะถอยออกมาหนึ่งก้าว และมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบ เหมือนกำลังนั่งดูการแสดงอยู่บนเวที เราจะเห็นว่าความรู้สึกโกรธมันเหมือนเมฆก้อนหนึ่ง ที่ลอยเข้ามาในท้องฟ้าแห่งจิตใจเรา ร่างกายที่กำลังร้อนวูบวาบ เป็นเพียงปฏิกิริยาทางกายที่เกิดขึ้นชั่วคราว และความคิดที่อยากจะแก้แค้น เป็นเพียงบทละครที่จิตกำลังเขียนขึ้นมาเท่านั้น การฝึกแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีความโกรธเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่มันหมายถึงว่าเมื่อมันเกิดขึ้น เราจะไม่ปล่อยให้มันครอบงำเราได้ เราจะมีสติรู้ว่านี่คือความโกรธ ไม่ใช่เราคือคนโกรธ และนี่แหละครับ คือหัวใจของการฝึกเป็นผู้ดู ไม่ใช่ผู้โกรธ มันคือการแยกตัวเองออกจากอารมณ์ เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นทาสของมัน และสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติ ไม่ใช่ปล่อยให้ความโกรธเป็นคนขับเคลื่อนชีวิตเรา ถ้าความโกรธเป็นไฟ การที่เราเป็นผู้โกรธ ก็เหมือนกับการที่เราเอาตัวเองกระโดดเข้าไปในกองไฟทำให้เราเจ็บปวดและไหม้ไปกับมัน แต่การที่เราเป็นผู้ดูก็เหมือนกับการที่เรายืนดูไฟอยู่ห่างๆทำให้เรารู้ว่าไฟมันร้อน แต่เราไม่ได้ถูกมันเผาไหม้ มันเป็นการฝึกที่ต้องใช้ความอดทนและสติอย่างมากในตอนแรก แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆแล้ว เราจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริงในจิตใจเลยทีเดียว
นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการตั้งสติด้วยลมหายใจ ซึ่งไม่ใช่แค่การหายใจเข้าออกธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการเชื่อมโยงจิตใจกับลมหายใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อเราโกรธ จิตจะฟุ้งซ่านและวุ่นวาย เหมือนเรือที่กำลังลอยคว้างกลางทะเลพายุ ถ้าเราไม่มีสมอเรือ เราก็อาจจะถูกพายุพัดพาไปโดยไม่รู้ตัว แต่ลมหายใจนี่แหละ คือสมอเรือ ที่จะช่วยยึดจิตเราไว้ไม่ให้เตลิดเปิดเปิง เมื่อเริ่มรู้สึกโกรธ ให้ลองทำตามนี้ดูนะครับ หนึ่ง หยุดทุกอย่างที่กำลังทำ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย โต้เถียง หรือคิดปรุงแต่งเรื่องราวในหัว ให้หยุดมันไว้ก่อน สอง หลับตาลงเบาๆ หรือจะมองต่ำก็ได้ ขอแค่ให้สายตาเราไม่ได้ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำให้เราโกรธ สาม กำหนดรู้ที่ลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ จนรู้สึกท้องผ่อง และผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ช้าๆ จนรู้สึกท้องยุบ ทำเช่นนี้เพียงแค่ สามถึงห้า ครั้ง การทำเช่นนี้จะช่วยให้ หนึ่ง ลดความร้อนรุ่มในกาย เมื่อเราหายใจช้าลง ร่างกายจะตอบสนองด้วยการลดอัตราการเต้นของหัวใจ และความดันโลหิต ทำให้ความรู้สึกร้อนวูบวาบตามร่างกาย ค่อยๆบรรเทาลง สอง ดึงจิตกลับสู่ปัจจุบัน จิตที่กำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีต เช่น ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเรา หรืออนาคตเราจะแก้แค้นอย่างไงดี จะถูกดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำให้เราไม่จมอยู่กับเรื่องราวที่กำลังทำให้เราเป็นทุกข์ สาม เปิดพื้นที่ให้ปัญญาทำงาน เมื่อจิตใจสงบลง เราจะมีสติและปัญญามากขึ้นในการพิจารณาสถานการณ์ เราจะไม่ตัดสินใจจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่จะคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ เมื่อใจมันฟุ้งซ่าน ให้ดึงลมหายใจเข้ามาเป็นเพื่อน อยู่กับลมหายใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าใจมันจะสงบ นี่แหละคือแก่นของมัน การหายใจไม่ใช่แค่การดำรงชีวิต แต่เป็นการปฏิบัติธรรมที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา เมื่อฝึกฝนจนชำนาญแล้ว ทุกครั้งที่ความโกรธเข้ามา มันจะเหมือนมีเสียงเตือนในหัวทันทีว่า หายใจ และเราจะสามารถจัดการกับอารมณ์ได้ก่อนที่จะระเบิดออกมา และถัดมาคือการถามตัวเองว่าทำไม ซึ่งไม่ใช่การหาคนผิดหรือโทษใครนะครับ แต่เป็นการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ภายใต้อารมณ์โกรธของเรา ในยามที่เราโกรธ จิตของเราจะถูกครอบงำด้วยเรื่องราวที่แต่งขึ้นมา เช่น เขาตั้งใจจะทำร้ายเรา เขาดูถูกเรา หรือเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้อาจจะไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมด การถามตัวเองว่าทำไม จะช่วยให้เรามองทะลุเรื่องราวเหล่านั้นไปสู่สาเหตุที่แท้จริงของความโกรธได้ สมมุติว่าเรากำลังโกรธเพื่อนที่มาสาย และทำให้เราต้องเสียเวลาไปกับการรอคอย ก่อนที่เราจะถามตัวเองว่าทำไม ความคิดที่เกิดขึ้นคือ ทำไมต้องทำให้ฉันเสียเวลาด้วย เขาไม่เห็นความสำคัญของฉันเลย ทำให้เรารู้สึกถูกละเลย ถูกดูถูกและโกรธแค้น แต่เมื่อเราลองถามตัวเองว่าทำไมเราถึงโกรธที่เขามารอช้า เราอาจได้คำตอบแรกว่า เพราะฉันต้องเสียเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง แล้วลองถามตัวเองต่ออีกว่า แล้วทำไมการเสียเวลาจึงทำให้เราโกรธ เราจะได้คำตอบว่า เพราะฉันมีนัดสำคัญที่จะต้องไปต่อ และการมาสายของเขาทำให้ฉันรู้สึกว่างานของฉันกำลังจะเสีย สุดท้ายลองถามต่ออีกว่า แล้วทำไมการที่งานจะเสียจึงทำให้เราโกรธ เราอาจจะพบคำตอบที่ซ่อนอยู่คือ เพราะฉันกลัวว่าถ้างานไม่สำเร็จ ฉันอาจจะถูกตำหนิ หรืออาจจะทำให้คนอื่นมองว่าฉันเป็นคนไม่รับผิดชอบ จะเห็นว่าสาเหตุที่แท้จริงของความโกรธไม่ใช่แค่เรื่องเพื่อนมาสาย แต่เป็นความกลัวที่ลึกๆว่า เราจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น หรือความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง ให้พิจารณาดูอารมณ์ให้ถึงที่สุด ถ้าไม่ถึงที่สุดแล้ว มันก็จะกลับมาอีก การฝึกถามตัวเองว่าทำไม จะช่วยให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น และเมื่อเราเข้าใจตัวเองแล้ว เราก็จะสามารถจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้นในอนาคต กุญแจสำคัญคือปล่อยวางด้วยความเมตตา หลังจากที่เราได้ฝึกเป็นผู้ดูได้ ตั้งสติด้วยลมหายใจ และได้ถามตัวเองจนรู้ถึงต้นตอของความโกรธแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการวางมันลง เหมือนการวางของหนักๆที่เราแบกไว้มานาน แต่การวางนี้จะทำได้ยาก หากเรายังมีความคิดว่า เขาผิด หรือเราถูกกระทำอยู่ในใจ ดังนั้นเราต้องใช้ความเมตตาเข้ามาช่วยครับ เราลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเราโกรธใครสักคน ใจเราจะเต็มไปด้วยความคับแค้น อยากให้เขาได้รับผลกรรมที่ทำไว้ แต่การทำเช่นนั้นก็เหมือนกับการที่เราดื่มยาพิษ เพื่อหวังให้อีกคนตาย การปล่อยวางด้วยความเมตตา คือการทำความเข้าใจว่า ไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดี คนทุกคนล้วนมีเหตุผลในการกระทำของตัวเอง บางทีการกระทำของเขาก็อาจจะเกิดจากความไม่รู้ ความกลัว หรือความเจ็บปวดบางอย่างที่เขากำลังเผชิญอยู่ และความโกรธของเราก็เป็นภาระ ยิ่งเราโกรธมากเท่าไหร่ จิตใจเราก็ยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้น การให้อภัยจึงไม่ใช่การทำเพื่อเขา แต่เป็นการทำเพื่อตัวเราเอง เพื่อให้เราได้เป็นอิสระจากความทุกข์ที่ความโกรธสร้างขึ้น และก็การให้อภัยตัวเองด้วย บางครั้งเราก็โกรธตัวเองที่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ การปล่อยวางด้วยความเมตตาก็คือการให้อภัยตัวเองด้วยเช่นกัน ยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีอารมณ์ และตั้งใจที่จะเรียนรู้จากมัน การให้อภัยเป็นทานอันยิ่งใหญ่ ผู้ใดให้อภัยได้ ผู้นั้นก็เหมือนได้เข้าสู่พระนิพพาน ซึ่งเรามีวิธีมากมายที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ เช่น การฝึกแผ่เมตตา ลองพูดในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ท่านผู้ที่ทำให้ข้าพเจ้าโกรธมีความสุข การทำเช่นนี้จะช่วยให้จิตใจเราอ่อนโยน และน้อมนำไปสู่การให้อภัยได้ง่ายขึ้น หรือบางครั้งแค่การพูดคำว่า ขออภัย หรือให้อภัยออกมาดังๆ ก็ช่วยให้จิตใจเรายอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น จำไว้เสมอว่า การปล่อยวางด้วยความเมตตา เป็นจุดสูงสุดของการจัดการความโกรธ เพราะมันไม่ใช่แค่การระงับอารมณ์ แต่เป็นการเปลี่ยนความโกรธให้เป็นปัญญา และเป็นความรักนั่นเองครับ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความโกรธในฐานะผู้ดู ไม่ใช่ผู้โกรธ และสามารถปล่อยวางมันลงได้ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เราก็จะพบกับความสงบสุขที่แท้จริงในจิตใจของเราเองครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข และมีกำลังใจกับการใช้ชีวิตครับ